เอามาที่อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะครับข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งก็คือกรณีของน้องสาวอดีตรองผู้ว่า ได้ไปดูดไขมันแล้วปรากฏว่าเสียชีวิตระหว่างที่กำลังทำการดูดไขมันอยู่ที่คลินิกแห่งหนึ่งแถวย่านซอยรามคำแหง 24 นะครับก็คือกรณีของนางสลันพัฒน์กาญจนสุวรรณนะครับที่ไปรับบริการดูดไขมันแล้วเสียชีวิตคาคลินิกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะทางครอบครัวของผู้ตายเนี่ยก็ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคลินิกแต่เห็นบอกว่าความคืบหน้าทางคดีก็ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ ล่าสุดก็เลยมีการเดินทางไปร้องทุกข์กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณเจี๊ยบพรทิพย์ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบประเด็นนี้นะครับติดตามสดจากที่จริงครับ คุณเจี๊ยบพรทิพย์ครับวันนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงครับ
ค่ะขอบคุณคุณบรรจงค่ะสดจากที่จริงเราอยู่กันที่รามคำแหงในพื้นที่คลินิกที่เกิดเหตุนะคะหลังจากที่เหตุการณ์สาวมาใช้บริการดูดไขมันที่คลินิกแห่งนี้นะคะผ่านมากว่า2สัปดาห์แต่เหมือนว่าคดีจะไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าที่ควรวันนี้ทางลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะได้เดินทางไปยื่นหนังสือต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อขอให้มีการเร่งรัดในส่วนของการชันสูตรพลิกศพค่ะเพราะเกรงว่าสารเคมีที่อยู่ในร่างกายของผู้เสียชีวิตนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและอาจจะทำให้คดีนี้หลุดไปได้ค่ะ วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็มีทั้งลูกสาวนะคะก็คือนางสาวอายมินอินทรนันท์นะคะอายุ30ปีซึ่งเป็นลูกสาวของนางสรันภัทรกาญจนสุวรรณค่ะเดินทางไปพร้อมกับญาติและทนายความนะคะยื่นหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อขอให้เร่งรัดคดีการเสียชีวิตของมารดาค่ะโดยต้องการให้ทางโรงพยาบาลตำรวจเร่งรัดผลการชันสูตรพลิกศพการเสียชีวิตของมารดานะคะเพื่อที่จะนำไปประกอบการดำเนินคดีทั้งนี้ทราบจากพนักงานสอบสวนว่าอาจจะต้องใช้เวลานานถึง45วันถึงจะทราบผลนะคะโดยมีความกังวลว่าคดีอาจจะไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากเคยเดินทางไปติดต่อขอภาพกล้องวงจรปิดภายในคลินิกแล้วแต่ว่าไม่ได้รับการตอบกลับนะคะซึ่งมีการพูดถึงทางคลินิกว่าหากมีความบริสุทธิ์ใจจริงก็ควรที่จะให้ภาพกล้องวงจรปิดค่ะแต่ว่าในส่วนการเยียวยานะคะทางคลินิกเคยส่งตัวแทนไปร่วมงานศพแม่ของตนเองมา2วันแล้วเคยเสนอเงินว่าจะช่วยค่าทำศพประมาณ 200,000 บาทแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับการติดต่ออีกเลยนะคะทั้งนี้อยากจะได้ยินคำขอโทษจากผู้ประกอบการคลินิกนี้เราไปฟังเสียงลูกสาวผู้เสียชีวิตค่ะ
คือในด้านทางเคมีอะไรเงี้ยเรา กลัวว่า คือค่าสารต่างๆในร่างคุณแม่ค่ะพอนานๆไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าค่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่าแล้วถ้าค่าเปลี่ยนเนี่ยถึงเปลี่ยนนิดเดียวมันก็จะมีผลต่อคดีไหมอะไรเงี้ยคือเราเพื่อความชัวร์เรามาขอมายื่นเร่งรัดไว้ก่อนดีกว่าค่ะแล้วก็ทำเป็นหนังสือเป็นทางการเลยหลังจากงานสวดอภิธรรมศพแม่ก็ไม่มีค่ะทางนั้นไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย ไม่มีโทรไม่มีติดต่อไม่มี ทั้งทางคลินิกทั้งทางคุณหมอไม่มีค่ะ ครั้งแรกที่เขามางานสวดศพแม่ค่ะ คือเขามา2ครั้งที่เห็นนะคะ แต่มาแต่ละครั้งเราก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเพราะว่าคือมินก็ยุ่ง มาวันแรกเนี่ยเขาก็มายื่นเสนอว่าเดี๋ยวขอช่วยเรื่องงานศพนะ ก็คือเดี๋ยวเซ็นเช็คให้200,000แต่เราตอนนั้นเราก็คือยุ่งๆค่ะเราก็ไม่ได้คุยอะไรก็บอกเดี๋ยวคือขอไปรับแขกอะไรก่อนไม่ได้คุยตอบรับไม่ได้ทั้งนั้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้อีก คือเราคาดหวังนะคะคาดหวังอย่างน้อยค่ะขอคำขอโทษ จากคุณหมอจากทางของคลินิกอย่างเงี้ยค่ะคืออยากได้คำขอโทษอย่างแค่อันนี้คือเป็นแค่แบบ เป็นด้านความรู้สึกอะนะคะแต่ก็คือไม่มีการติดต่อมาในด้านนี้
สำหรับความคืบหน้าทางคดีนะคะทางทีมข่าวได้สอบถามไปยังทางตำรวจสน.หัวหมากว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งเน้น2เรื่องสำคัญที่ต้องรอความชัดเจนนะคะเรื่องแรกก็คือผลการชันสูตรพลิกศพค่ะที่ต้องดูว่าสารเคมีในร่างกายนั้นมีอะไรยังไงบ้างนะคะโดยตามขั้นตอนจะใช้เวลาประมาณ 45-60 วันจึงจะได้รายงานอีกส่วนก็คือผลการตรวจสอบเชิงลึกทางด้านวิชาการจากกระทรวงสาธารณสุขซึ่งขณะนี้ได้รับข้อมูลมาบางส่วนแล้วเช่นเอกสารผลรับรองการทางการแพทย์ในการให้บริการนอกจากนี้จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานในรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีกด้วยนะคะอย่างเช่นผลการตรวจสอบตัวยาที่คลินิกมีการใช้การติดตามในส่วนของการสอบปากคำพยานแวดล้อมซึ่งการดำเนินการไปได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามคาดว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1เดือนนะคะจึงจะได้ข้อเท็จจริงจากรายงานทั้งหมดเพื่อที่จะนำมาพิจารณาประกอบว่าการดำเนินคดีนี้มีผู้ใดเกี่ยวข้องบ้างค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามในส่วนของบรรยากาศสดๆณขณะนี้จากข้อมูลหนึ่งที่ทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ได้รับจากทางลูกสาวและผู้เสียหายซึ่งขณะนี้นะคะมีผู้เสียหายประมาณ 10-15 คนกำลังรวมกลุ่มเพื่อที่จะดำเนินการทางกฎหมายกับคลินิกแห่งนี้เนื่องจากหลังการใช้บริการนั้นเกิดเอฟเฟกต์ตามมาไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นหรือว่าเอฟเฟกต์ในเรื่องของรูปพรรณเปลี่ยนไปนะคะรวมไปถึงกรณีของเคสของผู้เสียชีวิตด้วยซึ่งมีสิ่งหนึ่งที่ทางกลุ่มผู้เสียหายระบุว่าตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพยายามที่จะติดต่อมายังคลินิกแห่งนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้รับการตอบกลับซึ่งเกรงว่าคลินิกอาจจะย้ายหนีออกไปและอาจจะทำให้ติดตามหรือว่าทางด้านคดีไม่ได้นะคะวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่เพื่อที่จะมาสอบถามอีกฝั่งหนึ่งของทางด้านคลินิกแต่ปรากฏว่าวันนี้คลินิกก็ปิดแล้วเช่นกันนะคะมีการปิดประตูลูกกรงเอาไว้มีการล็อกกุญแจไว้แต่เพื่อความชัดเจนนะคะเราจะไปสอบถามกับร้านค้าข้างๆว่าที่ผ่านมานั้นตลอด 2 สัปดาห์นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในนั้นมีการเปิดให้บริการหรือไม่นะคะซึ่งเราได้ ทาบทามเอาไว้แล้วนะคะสำหรับพนักงานนวดนะคะที่ตอนนี้เราจะไปพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามจาก Workpoint TV อยากจะสอบถามว่าหลังเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตในคลินิกที่มีการดูดไขมัน ตลอดที่ผ่านมาเขาเปิดให้บริการบ้างไหมคะ
เปิดให้บริการไม่เห็นค่ะ
ค่ะ
แต่เห็นมาเปิดบ้าง
มีลูกค้าหรือใครมาใช้บริการบ้างไหมคะ
ไม่เห็นมีค่ะเห็นแต่เหมือนพนักงานเขาก็เปิดขึ้นครึ่งนึงแล้วก็สักพักก็
ไม่มี
เขาก็ปิดแล้วก็ออกไป
เปิดแบบมาครึ่งนึงเหมือนมาทำอะไรข้างในแล้วก็ออกไปทุกวันไหมคะ
ไม่ทุกวันค่ะ
ค่ะ แล้วมีการขนของจำนวนมากหรืออุปกรณ์ภายในออกจากคลินิกเคลื่อนย้ายไหม
ไม่ ไม่เห็น
ไม่เห็นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และนี่ก็เป็นคำอีกหนึ่งคำที่เป็นการยืนยันว่าทางด้านคลินิกยังไม่มีการเคลื่อนย้ายสิ่งของ ซึ่งเป็นทั้งอุปกรณ์ในการทำงานออกไปนะคะ ทั้งยังคงอยู่แต่ว่าก็ต้องตามเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีการติดต่อหรือว่าการรับสายสำหรับผู้เสียหายค่ะ คุณผู้ชมคะทีมข่าวเราพยายามที่จะติดต่อไปยังทางเจ้าของของคลินิกแล้วนะคะ มีการโทรศัพท์ไปแต่ว่าหมายเลขที่ติดต่อไปไม่สามารถที่จะติดต่อได้ทำให้เรายังไม่สามารถสัมภาษณ์ของผู้ที่เกี่ยวข้องกับคลินิกแห่งนี้ได้ แต่ถ้าเราได้ข้อมูลอย่างไรนะคะ ทีมข่าว Workpoint จะรายงานกลับไปค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่รามคำแหงค่ะ คุณบรรจงคะขอขอบคุณ AS5G
ขอบคุณนะครับคุณเจี๊ยบครับก็สรุปภาพรวมความคืบหน้าคดีนี้นะครับดูดไขมันตายคาคลินิก